สู่ช่วงที่ 2 แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิแน่นอนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนคำถามใดๆเนี่ยนะคะก็มีในช่วงเบรกหน้านะอย่าลืมเดี๋ยวเปิดสายให้ได้โทรเข้ามาพูดคุยกันในช่วงเบรกหน้านะแต่ว่าในช่วงเบรกนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์
ครับ
จะเป็นผู้อธิบายให้ฟังนะวิธีการดูพระสมเด็จเนี่ยดูอย่างไรและมีจุดตำหนิตรงไหนที่คุณควรจะต้องรู้ด้วยค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
วัดเกศชโยนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมีที่ยอมรับกันเป็นแบบมาตรฐานนะประมาณ
ค่ะ
24-25 พิมพ์นะครับรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยไล่ตั้งแต่ 7 ชั้นนะครับ
อืม
7 ชั้นเนี่ยก็จะแบ่งแยกเป็น 7 ชั้นนิยมนะครับ7 ชั้นไหลตรงนะครับ7ชั้นหูปะบ่าแล้วก็7ชั้นต้ออะไรเงี้ยปลีกย่อยรายละเอียดปลีกย่อยแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์นะครับส่วน6ชั้นก็จะมี6ชั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
อกตันนะครับ6ชั้นอกล่องอันนี้พิมพ์ผิดนะอันนี้เป็นไหลตรงนะครับ ทีมงานแก้นิดนึง7ชั้นไหลตรงนะครับไม่ใช่อกตัน
จ้ะ
นะครับ แล้วก็จะแบ่งแยกเป็นไหลตรงนะครับ6ชั้นต้อเงี้ย3ชั้น5ชั้นโอ้โหจำแนกแยกแบบแข้งหมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีจำแนกแยกย่อยอีกหลายพิมพ์รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ20กว่าพิมพ์นะครับวัดเกตเนี่ยเป็นพระพิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
อนุมานว่า หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเห็นพระพุทธรูปปางทรมานกาย
ค่ะ
นะครับปางทรมานกายเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าปางอะไรอ่ะ
เป็นยังไงคะ ที่แบบตัวผอมๆใช่ไหม่ร่างกายผอมๆนะเป็นหนังหุ้มกระดูกอะไรแบบนั้นน่ะ
ใช นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะครับ ถูกต้องวัดเกตก็น่าจะมาจากตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
พระมหาพุทธพิมพ์เนี่ยในอดีตนะครับสมเด็จตอนขึ้นไปเยือนพระ กำแพงเพชรเนี่ยของสมเด็จโตนะครับท่านก็ได้ผ่านวัดเกตชโย
ค่ะอาจารย์
ตามประวัติว่าไว้ท่านก็ได้สร้างพระมหาพุทธพิมพ์นะครับองค์ใหญ่ขึ้น
อืม
นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเกิดการพังทลายขึ้นมาแล้วก็ถูกบูรณะอีกครั้งหนึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าหรือรัชกาลที่5 นั่นเองนะครับก็เป็นองค์ปัจจุบันนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับตอนบูรณะในครั้งนั้นนะครับได้พบพระพิมพ์วัดเกตเนี่ย ร่วงลงมานะครับพอพระพังทลายลงมาก็เจอพระอยู่จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมีหลากหลายพิมพ์ นะและเชื่อกันว่าเป็นพระที่ออกก่อนวัดระฆังด้วยเขาว่ากันอย่างนั้นเขาว่ากันว่านะ
อา เขาว่ากันว่า
ในประวัติ
ก็ต้องเชื่อไว้นะ
ใช่ในประวัติว่าวัดเกตนะสร้างก่อน นะครับเนื่องจากว่าตอนเปิดกรุบางขุนพรหมเนี่ย
ค่ะ
เจอวัดเกตฝากกรุไว้ด้วย
อืม อ
เจอวัดืระฆังฝากกรุไว้ด้วยนะครับตอนบรรจุกรุเนี่ยสมเด็จโตท่านเป็นคนบรรจุเองนะครับตอนวัดบางขุนพรหม
ม ค่ะ
นะเชื่อกันว่าวัดเกตเนี่ยสร้างก่อน
อืม
นะ ก็มีความเป็นไปได้นะ
ค่ะ
มีความเป็นไปได้ที่จะสร้างก่อน นะ ไปดูพิจารณากันดีกว่า
ค่ะ
พิมพ์นี้มีวิธีพิจารณากันอย่างไร นะครับพระเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับ6ชั้นนะครับ6ชั้นนั่นก็คือนับมาจากฐานเลยนะครับ1 2 3 4 5 6ชั้นนะครับ6ชั้นบริเวณนี้นะครับไหล่ตรงไหล่ตรงเนี่ยเวลาสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยเวลาไม้บรรทัดมาทาบไว้ อย่างเงี้ย ไหล่เขาจะตรงเห็นไหม
ค่ะ
ไหล่เขาจะตรงนะ พิมพ์นี้นะครับโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วพระเนี่ยไหล่เนี่ยมองดูตรงก็จริงแต่จะมีความลาดเอียงลงเล็กน้อยนะครับ
อืม
เนี่ยไหล่เขาจะลาดเอียงลงบริเวณนี้ กินซ้ายมือเรา
นิดหนึ่ง
นะครับเนี่ย
เทนิดหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
จะเทลงมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ องค์นี้หักพอดีเลยหักผ่านคอเลยนะหักช่วงนี้พอดีเลย นี่เห็นไหมครับนี่รอยหัก พระวัดเกตนะครับสังเกตดูดีๆวงแขนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเหลี่ยมเขาจะหักเนี่ยองศาเขาจะเป็นหักศอก เห็นไหมครับ องศาเขาแต่ละองศาเนี่ยเขาจะเป็นพระที่มีเหลี่ยมมีฉาก นะครับ นี่ปึ๊บ อันนี้คือ ไหล่ตรงนะครับเห็นไหมครับ ช่วงวงแขนเนี่ยเขาจะมีช่วงหักศอก ให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่ หน้าอกนะครับหน้าอกของพระเนี่ยมองดูแล้วคล้ายๆรากฟันเหมือนกัน นะครับมองดูเหมือนรากฟันไหม
ค่ะ
เป็นรูปคล้ายๆรากฟันนะครับ นี่ จะเป็นทุกพิมพ์ จะเป็นทุกพิมพ์นะครับ เสร็จแล้วนะครับไล่ลงมาบริเวณฐาน แข้งหมอนเนี่ย ที่ท่านนั่งอาสนะอยู่นะครับชั้นบนสุดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโค้งงอเล็กน้อย
ค่ะ
จะโค้งงอแล้วหัวเชิดขึ้นไปหัวเชิดขึ้นไปนะครับแต่สังเกตดูดีๆนะครับเข่าฝั่งขวาเนี่ยจะหนา ฝั่งนี้จะบางนะครับ
อืม
ซ้ายจะบางขวาจะหนานะครับ ฐาน ชั้นที่6นะครับถ้านับข้างบนเนี่ยก็คือชั้นแรก
อืม
นับเป็นชั้นแรกดีกว่านะครับจากชั้นแรกเนี่ย จะวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับจะวิ่งเป็นเส้นตรง นะครับ ชั้นที่2นะครับเนี่ยชั้นที่2 3เหมือนกันนะครับเนี่ย จะมีชั้นนี้ชั้นสุดท้ายปลายเนี่ยจะทิ่มลงเล็กน้อย นะตรงปลายนะครับบริเวณตรงปลาย จะโค้งนะครับจะโค้งลงมาเล็กน้อย นะครับ บางองค์นะครับก็จะมีรอยขยับอย่างเงี้ยกดแล้วขยื่นน่ะก็จะมีรอยขยับเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้เกิดเส้นนะครับเกิดเส้นนูนอย่างเงี้ยนะครับเวลาพระกดพิมพ์แล้วมันขยับมันขยื่น นะแต่พิมพ์ทรงเอกลักษณ์ยังคงเหมือนเดิม นะครับพระวัดเกตเป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึกนะครับฐานเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม
ฐานเนี่ยมองดูแล้วเหมือนแบบ แทบจะเป็นเส้นตรงเลย
ค่ะ
นะเวลาเราฉาบปูนเนี่ยตั้งฉากนะครับเนี่ยตามเหลี่ยมตามอะไรเข้าอย่างเงี้ยมักจะได้เหลี่ยมได้ฉากเสมอ เป็นพระที่คมนะครับกดได้คมมากนะวัดเกตนี้จะคมทุกพิมพ์เลย แต่หลายๆท่านที่มีความชำนาญจะรู้ว่าเป็นพระสมเด็จที่เล่นง่ายกว่าทุกอย่าง นะครับ ฐานคมนะคมยกนูนค่อนข้างสูงยิ่งเป็น7ชั้นนิยมนะครับยิ่งนูนเยอะยิ่งกว่านี้อีก
อืม
นะครับจะยกนูนสูงขึ้นมาอีกโอ้โห สุดยอดเลยนะครับมิติไม่ต้องห่วงความลึกไม่ต้องห่วง
ค่ะ
นะครับความลึกของซอกแขนนะครับ ต้องบอกว่าลึกมาก ซุ้มกรอบกระจกนะครับซุ้มกรอบกระจก สังเกตดูดีๆครับซุ้มด้านในจะสูงกว่า นะซุ้มด้านในจะยกสูงกว่านะครับบริเวณนี้จะสูงกว่าบริเวณด้านล่างด้านล่างก็จะเตี้ยลงนะครับขอบกระจกด้านนอกนะ ด้านบนจะยกสูงจะเป็นเส้นนูนสูงนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ด้านข้างก็จะเตี้ยลงนะครับ จะมีมิติสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ
อืม
ด้านนอกเตี้ยกว่าต่ำกว่านะครับด้านบนสูงกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบกระจกนะขอบกระจกด้านนอกนะครับอย่างเงี้ย นะ เขาจะเตี้ยกว่าด้านในนะครับจะเตี้ยกว่าซุ้มด้านในซุ้มเรือนแก้วข้างในนะครับ หูนะครับหูเนี่ยมองดูเหมือนพระจันทร์เสี้ยวนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ใบหน้ากลมนะครับกลมค่อนข้างใหญ่นะ กลมใหญ่นะครับเหมือนเม็ดพริกไทยนะครับเห็นไหมมีเส้นคอนะครับพิมพ์นี้จะมีเส้นคอนะ เมื่อพิมพ์ถูกต้องนะครับเมื่อพิมพ์ถูกต้องทีนี้ต้องมาพิจารณาถึงเนื้อหนังมังสาและมวลสาร นะครับมวลสารในวัดเกตนั้นนะครับเวลาเราลงกล้องอย่างเงี้ย เนื้อค่อนข้างจะหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมครับ หนึกนุ่มนะครับเนื้อจัดนะเวลาโดนสัมผัสเวลาผ่านการใช้อย่างเงี้ยนะครับ มวลสารนะครับพวกเม็ดต่างๆนะเม็ดต่างๆเม็ดแดงเม็ดดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเล็กน้อยนะครับนะ องค์ประกอบครบนะครับ ความเก่านะครับรอยยุบรอยย่นนะรอยยุบรอยย่นความเก่าตามธรรมชาติพระอายุเป็นร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การเซตตัวการหดตัวเนี่ยก็จะมีนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเกิดรอยแยกย่ำอะไรนะ แยกย่นยับนะแยกย่นยับอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีรอยลานบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นบางองค์นะ เนี่ยจะมีรอยลานให้เห็น วัดเกตเป็นพระที่เรียบร้อยนะครับเป็นพระที่เรียบร้อย ตระกูลสมเด็จเนี่ย ผมว่าช่างแกะพิมพ์เนี่ยไม่ธรรมดา
อืม
นะครับเราก็สืบค้นไม่ได้ว่าใครเป็นผู้แกะแม่พิมพ์แต่คิดว่าน่าจะเป็นสกุลช่างหลวงนะครับเพราะงานปราณีตขนาดนี้เนี่ยในอดีตนะครับหาคนทำยากนะหาคนทำบล็อกทำแม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ
อืม
เนื้อให้ดูเนื้อนะครับเนื้อ แกร่งนะครับแต่หนึกนุ่มนะ ด้านข้างนะครับด้านข้างของวัดเกตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะได้รับการฝน นะส่วนใหญ่แล้วก็เราจะสังเกตเห็นรอยครูดนะครับรอยครูดเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปฝนกับอะไรนะครับเนี่ย จะมีรอยฝนอยู่นะครับจะมีรอยฝนคมๆพิจารณาได้จากด้านหลังอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม นี่ ผมไอตัวผมเองผมก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะเขาใช้อะไรฝนเนาะ ในโบราณเนี่ยนะครับเนี่ยเขาฝนกับอะไรนะครับถึงเกิดลายเส้นแบบนี้ นะครับในวัดเกตเนี่ยส่วนใหญ่จะมีลายเส้นเล็กๆแบบนี้ทุกองค์ นะครับ บางองค์มีทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างนะครับ มีรอยขัดอย่างเงี้ยถ้าพระถูกพิมพ์และมีรอยขัดเป็นองค์ประกอบนะครับเนื้อมวลสารนะครับ ถูกต้องนะครับถูกต้องตามตำราพิมพ์ถูกเนี่ยจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เนี่ยเนื้อจัดมากเลยนะครับ ปึ๊บ นี่คือลักษณะด้านข้าง ของเกเนี่ยเท่าที่สังเกตดูเนื้อเขาจะฝ่อ นะครับเนื้อเขาจะไม่ทึบแบบนี้นะทึบๆแน่นๆหน่อยนะครับ เนื้อเขาจะไม่หลวมนะวัดเกตเนื้อจะไม่หลวมนะครับเนื้อจะแน่นๆนะ แน่นๆหนึกๆนะครับ รอยฝนบางองค์ก็จะปรากฏรอยนิ้วมือทางด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งนะครับ เห็นไหมครับลักษณะของการตัดเนี่ยทึบๆหน่อยแล้วก็มีรอยฝน
อืม
นะครับเนี่ยตัดข้างให้มันทึบๆนะครับมีรอยฝน วัดเกตในส่วนใหญ่จะฝนบางที4มุม5มุมนี่ฝนหมดเลย
อืม
นะครับเนี่ย เห็นไหมจะมีรอยฝนนะครับวิ่งซ้ายจรดขวาเลย ลักษณะด้านข้างนะครับ ฝนทุกมุมนะครับ อันนี้ให้ดูมิติด้านข้างดูความลึกนะครับ
ค่ะ
ดูความลึกดูความล่ำของมิติด้านข้าง เห็นไหมครับเวลาเราตะแคงข้างดู เพื่อนๆคอยจดจำนะครับอันไหนสูงอันไหนต่ำนะครับเนี่ยเวลาเราตะแคงอย่างเงี้ยเราจะเห็นมิติของพระคนที่เห็นพระชินตาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเอ้ยอนาโตมีแบบเนี้ยแท้นะครับ นะฐานแบบนี้แท้ บางองค์เนี่ยแบนแต๊ะเลยนะครับแบนเป็นระนาบเดียวกันเลยมันก็ไม่แท้นะครับพระแท้เนี่ยมันจะมีมิติสูงต่ำแบบนี้นะครับ แต่ละมุมแต่ละมุม อันนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวพลิกให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่ง คมชัดลึกทุกมิตินะครับสำหรับพระวัดเกศไชโย ยิ่งเป็น7ชั้นนิยมเนี่ยฐานบริเวณฐานตรงชั้นเนี่ยนะ อูมนูนยกสูงเลย
อืม
โหนกนูนเลยนะครับนูนสูงๆเลยจะมีพิมพ์นี้จะเป็นแบนนิดหนึ่ง แต่ละพิมพ์ฐานก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่เข้าใจอันนี้ดูพอสังเขปนะครับ
ค่ะ
ดูพอสังเขปว่าเนื้อหนังมังสาแบบนี้นะครับด้านข้างแบบนี้ด้านหลังแบบนี้พิมพ์แบบนี้คือลักษณะของพิมพ์ที่ถูกต้องนะครับ
อืม
นะ
อย่างนี้สภาพโอเคมีตำหนิอยู่บ้างใช่ไหมอาจารย์
โอ้ถ้าไม่หักนะถ้าไม่หักต้องมี600,000กว่านะครับ
โอ้โฮ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยังไม่แน่ใจเอานี่อันนี้ เก๊เยอะไหมอาจารย์
300,000 กว่า เยอะครับเยอะมากแต่ว่าเขาจะไม่เหมือนกันเนื้อพิมพ์เขาจะไม่ถูกต้อง
นะ อืม ค่ะ
นะครับ
นะยังไงแล้วเนี่ยนะคะใครที่นะถืออยู่มีครอบครองอยู่นะลองส่งรูปมา
ส่งรูปถ่ายมายินดีรับเช่า
ให้อาจารย์ดูนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะนะเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์นะคะ 026786761 นะคะหรือว่าส่ง
6761นะครับ
SMS มานะคะ 4230777 มีคำถามอะไรก็ตามนะส่งเข้ามาในเพจนะในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวจะทยอยอ่านให้อาจารย์รันตอบในช่วงเบรกสุดท้ายเบรกหน้าเดี๋ยวกลับมาค่ะ